ยบร้อย แล้วก็แนะนำว่าแนะลูกว่า ตั้งแต่ เจ้าเกิดมาในวันที่เจ้าเกิดนะ ตั้งแต่เจ้าเกิดมาเจ้าไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย นะไม่เคยเห็นหน้าพ่อเพราะพ่อออกบวชตั้งแต่วัน ที่เจ้าเกิดคลอดออกมาจากท้องแม่ ให้เจ้าไปหานะ พระองค์ที่นั่งอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ พระ500รูปเป็นบริวารนั่นแหละ นะให้เจ้าไปหาองค์นั้นแหละ องค์ที่นั่งเป็นประธานนั่นแหละคือพ่อของเจ้า เมื่อเข้าไปหาแล้วให้เจ้ากราบทูลว่า เสด็จปู่ ก็มีเจตนารมณ์ประสงค์อย่างแรงกล้าจะให้คุณพ่อสืบสันตติวงศ์นะเป็นพระมหากษัตริย์ต่อไป แต่คุณพ่อก็ไม่ได้ คุณพ่อก็ได้บวชได้ออกบวชซึ่งตอนนั้นเสด็จปู่ก็เสียใจเป็นอันมาก จากนั้นก็คลายความทุกข์ลงก็มาหวัง หลานคือตัวข้าพเจ้าเองนะคุณแม่สอนไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้ ขอคุณพ่อได้โปรดอนุญาต นะทรัพย์สมบัติมีทั้งหมดให้พ่อออกปากเลยว่ามอบให้ลูก นะ แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เสด็จไปยังวิหารนะยังวัดที่พระองค์เสด็จประทับอยู่ พอลูกชายไปแล้วก็ ปรากฏว่าตะลึง นะตะลึง อันนี้เหรอพ่อของเรา เราเกิดมาเราไม่เคยเห็นเลย ทำไมท่าน มีบุคลิกภาพ เขาเรียกว่ามหาปุริสลักษณะ นะสมบูรณ์สมส่วนทุกสิ่งทุกอย่าง ผิวพรรณวรรณะผ่องใสมีฉับพรรณรังสีเปล่งปลั่งออร่านะ คำพูด ที่คุณแม่ นะสอนไว้นะลืมหมดเลย นะตะลึงในความมีบุคลิกภาพที่ดีของคุณพ่อ พระพุทธเจ้าท่านก็พิจารณาว่าอันทรัพย์สมบัติภายนอกเนี่ยยังไงมันก็หมด นะ จะให้เป็นร้อยล้านพันล้านยังไงมันก็หมด ถ้าอยู่กับคนที่ไม่มีความรู้บริหารจัดการไม่เป็น ที่เราเรียกว่าสามล้อถูกหวยอ่ะ นะ ได้เงินมา30 ล้านไม่ถึงปีก็หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ทรัพย์สมบัติภายนอกเนี่ยมันหาได้ และมันหมดได้ เราจะให้ทรัพย์อันประเสริฐ นะเราจะให้ทรัพย์อันประเสริฐที่ติดตัวเราไปตลอด ชีวิต ซึ่งเรียกว่าอริยทรัพย์ ก็เลย ตรัสกับพระสารีบุตรว่า ให้ พระสารีบุตรบวชให้เจ้าชายน้อยองค์นี้ซะ นะ เพราะฉะนั้นพระราหุลจึงกลายมาเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา เป็นพระราชโอรส ของเจ้าชายสิทธัตถะสมัยเป็นคนบ้านนะ และตอนบวชแล้วท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเห็นว่าการได้บวชนั้นเป็นของยาก การได้อริยทรัพย์สิ่งที่มงคลติดตัวไปเนี่ยมันเป็นของยาก ถ้าเรามีอริยทรัพย์แล้วเนี่ยเราหาทรัพย์ภายนอกได้หมดแหละ ดูคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วแต่หนูจะ ใครดูแลของหนูเนี่ย ทำไมท่านถึงต้องทุ่มเทส่งเสียให้หนูได้เล่าเรียนเนี่ย ตรงนี้ เพราะลงทุนซะก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อหนูมีทรัพย์ติดตัวหนูก็เอาไปต่อยอด ท่านเหน็ดท่านเหนื่อยยังไงต่างๆยังไงต้องส่งลูกส่งหลานได้เรียนนะได้เรียนหนังสือหนังหา ได้เรียนหนังสือหนังหาเพราะเขาจะได้มี ทรัพย์สมบัติคือความรู้ เอาความรู้นั่นแหละ ไปทำมาหากิน นะ ไปทำมาหากิน มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนล้าน นะ สมัยก่อนก็มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดก็ไม่แคลนถึงคับแค้นมันก็เอาตัวรอดนะคนมีความรู้เนี่ย นอกจากช่วยตัวเองได้แล้วเนี่ยยังช่วยคนอื่นได้อีก อย่างหลวงพ่อช่วยหนูเนี่ยนะเนี่ยเลี้ยงลูกไว้ตั้ง กับทางโรงเรียนเนี่ยเลี้ยงลูกไว้ตั้ง100 กว่าคนเนี่ยนอกจากมีความรู้แล้วเนี่ย เรามีปัญญาแล้วเนี่ย เราหาทรัพย์ภายนอกได้ทั้งนั้นนะ เพราะเงินทองมันอยู่ในอากาศ นะอยู่ในอากาศ มีปัญญาแล้ว เราคว้ามาได้ เสกอากาศให้เป็นเงินได้ถ้าคนมีความรู้ ตรงนี้ก็คือหนูมีความรู้ได้เรียนหนังสือหนังหาประการหนึ่ง ประการที่สองก็ได้โอกาสที่เป็นมงคลดังกล่าวแล้วเนี่ยนะ พอถึง ช่วงปิดเทอม หนูมีเวลาว่างเยอะ หนูก็ได้เข้าสู่ทางธรรม มันเป็นบุญเป็นกุศล นอกจากเราได้แล้ว เราก็ได้แผ่ถึงบุพการี คือคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา วันนี้ทุกท่านทุกคนมีจิตใจเป็นดวงเดียวกัน คือมุ่งหวัง เห็น การสร้างบุญสร้างกุศล โดยมีลูกหลาน ได้รับการบรรพชาในบวรพระพุทธศาสนา ซึ่งการได้มีโอกาสได้บวช ก็ใช่ว่าจะเป็นของง่าย นะ ดังกล่าวไว้แต่ข้างต้นนะ หนึ่งจิตใจเราก็ต้องพร้อมที่จะบวช เด็กหลายคนวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ใจเขาไม่ บุญเขาไม่ถึงเนี่ย เขาก็จะมีจิตใจที่ต่อต้านนะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่บวช ไม่ยอมบวช เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูทั้งหลาย 40-50 คนเนี่ย ถือว่าเป็นคนมีบุญ นะ เป็นมีบุญ เพราะฉะนั้นเราก็รักษาบุญคุณงามความดีของเราไว้ ในตลอดระยะเวลาที่ได้บวชนี้ก็ให้หนูตั้งใจ ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ก็จะได้นำพร่ำสอนนะ สิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนควรวางแผน ชีวิตด้วยนะ ไม่ใช่เล่นอย่างเดียว เราต้องวางแผนชีวิตว่าปีนี้ เราต้องทำตรงนี้ให้ได้ ตรงนั้นให้ได้ เหมือนรุ่นพี่ๆ ที่เขาประสบความสำเร็จ เห็นไหม ที่หลวงพ่อพูดไว้ เข้ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เป็นแถว ก็เพราะมีความตั้งใจ เขาเป็นพี่ของเรา หนูก็ เดินตาม นะ เดินตามพี่ๆของเราไป เราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป บัดนี้ได้โอกาสที่เป็นมงคลทุกสิ่งทุกประการแล้ว หลวงพ่อจะได้มอบผ้ากาสาวพัสตร์นะ ซึ่งเป็นผ้า ศักดิ์สิทธิ์นะ เก็บ เอาตะขอ เก็บให้ ดูให้ดีนะ ช่วงระยะเวลาที่บวชเนี่ย ต้องรักษาผ้านี้ให้ดีนะครับ อย่าเอาไปโยนทิ้งโยนขว้าง ต้องเอาไว้เป็นของสูง เอาไว้บนหัวนอน เอาห้อยไว้ดี ถ้าถึงเวลาก็ต้องซักนะ ก็เป็นของ พระพุทธเจ้า นะ ได้มาสวมมาใส่ เป็นมงคลแก่ชีวิตของทุกคน เอาละ เอาเดินเข้ามา
ต้นบุญเอาผ้าไว้ที่มือทุกคนแล้วก็อุ้มผ้าหาหลวงพ่อออโต้ตามมา ตามลำดับนะครับที่เราซ้อมกันไว้ เชิญไปทางโน้น นำเนนยืนรอตรงนั้นด้วยคอยอยู่ตรงนั้นรูปหนึ่งแล้วก็พาลงไป คุณครูบอกสตาฟคุณครูบอกสตาฟยืนที่บันได4คนด้านขวามือคอยดูเด็กลงบันไดสตาฟ4คนนักเรียนพระอาจารย์ซ้อมไว้แล้วดูหน่อยว่ามีมาหรือยัง
ไปดึงผ้า
เปิดประตูออกเลยครับเปิดประตูออกเลยครับ
ดึงผ้า เนี่ยผ้านี้ออกมาเลย
พระอาจารย์ช่วยหน่อยครับพระอาจารย์ไปยืนตรงนั้นช่วยดึงผ้าให้เณรหน่อย
ให้อุปัชฌาย์คล้องคอให้
จะได้ง่ายๆหน่อยดู
ดึง มา
ครับเดินมาเลยครับ ครับ เอาผ้าอังสะออกมานะครับขึ้นมารอข้างบนเลยครับหลวงพ่อจะได้คล้องคอได้ง่ายๆวางไว้บนเลยครับวางไว้บนข้างบนเลย
อาจารย์อันนี้ไม่มีครับ
นี่ตัวนี้นะนี่นั่นแหละอังสะ มีครับมีทุกอันครับโยมทำมาครบทุกอันเลย อนุโมทนาโยมเป็นธุระ นำพาผ้าไตรนะครับมาแล้วก็ญาติโยมเจ้าภาพทั้งหลายที่ร่วมกัน โยม ครับเดินมาตามลำดับเลยครับ ข้างโน้นเลยน้อง
ที่6มาเลยครับ
น้องหกนั้นเดินเข้ามาเลยครับเดินมาครับ
มา
เดินมา
เดี๋ยว
เดิน
ไม่ต้องเรียงคิวเลยใช่ไหมครับ
เราลุก กลับไปที่นั่งเดิม
ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่เป็นไร
โอเค
ตามนี้
เดี๋ยวไปนะ
ต่อแถวครับเรียนต่อแถวน้องหนูต่อแถวเลยครับต่อเป็นแถวมาใครเสร็จแล้วต่อแถวเข้ามาจะได้ถ่ายรูปสวยๆอย่าซ้อน นะครับเข้ามาหาหลวงพ่อเลยครับ ใครเสร็จแล้วออกมาต่อแถวเลยครับข้างหน้านี้ต่อมาเลยครับ ครับ ลุกขึ้นปุ๊บระวังชนครับ ครับ เดินมาแล้วก็คุกเข่าลงครับเดินมาแล้วคุกเข่าลงครับ ไม่ต้องคานเดินขึ้นมาก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็มาคุกเข่าด้านหน้าหลวงพ่อ ลุกขึ้นยืนเดิน ครับมาปุ๊บ ก้ม ดูน้องๆด้วยนะบางคนเป็นเหน็บเดินไปดูที่บันไดดีๆช่วยดูด้วยเพราะว่าตะคริวกินเหน็บกินขานะเดินขย่งอยู่นะดูหน่อย <coughs> เดี๋ยวหลังจากลงไปห่มผ้าแล้วกลับขึ้นมานี่ก็จะเป็นสามเณร <coughs> มีผ้าเหลืองและมารับศีล10นะ เพื่อความสมบูรณ์ของการเป็นสามเณรก็ขึ้นมารับศีล10
โอ้
ไป
นี่เด็กต่างชาติ ไป มาช่วยบทเลย
ในศรีลังกา
มีบุญ
นะ มาจากศรีลังกา น้องน้อยดูด้วย เดี๋ยวหลังจากที่ลงไปหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ช่วยตั้งเก้าอี้ตามจำนวนเณร ตั้งทับบนอาสนะสงฆ์อาสนะนี่เลย เพราะเดี๋ยวขึ้นมาแล้วจะได้ไม่นั่งต่ำกับโยม จะเป็นสามเณรก็ให้นั่งบนเก้าอี้นะ <coughs> ตั้งตามนี้แหละ จะได้ไม่ต้อง จะได้บังคับไปในตัวครับ วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วัดสามพระยา วัดใหม่อมตรส แล้วก็วัดสังเวช 3 วัดรวมตัวกัน มาช่วยกันปลงผมให้กับน้องๆ ผู้ที่จะขอบรรพชา แล้วก็ห่มผ้าด้วยนะ ท่านก็รอห่มผ้าอยู่ที่พระอุโบสถ ก็เยอะวันนี้เราจะได้ถวายเพลพระอาจารย์ 3 วัด แล้วก็ <coughs> ถวายเพลเณรด้วย 40 กว่ารูป ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของญาติโยมทั้งหลายที่มา พรุ่งนี้เช้านะ เป็นเช้าแรกที่เราจะพาบิณฑบาตออกหน้าป้อม แล้วก็เดินผ่านไปทางร้านทองกาญจนสิมนะโยมวัดเรานะ พรุ่งนี้เช้าผ่านทุกวันนะ ไปทางไฟแดง แล้วก็ไปทาง <coughs> ตลาดบางลำพู เราจะผ่านทุกวัน ญาติโยมก็มารอใส่บาตรกัน หรือใครอยากจะได้ภาพสวยๆก็มาถ่ายรูปไปดูเก็บไว้ดูเป็นประวัติศาสตร์ของพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็วัดสังเวชของเราด้วย ที่ได้มีการบวชสามเณรเยอะที่สุดเลยโยมนะ <coughs> น่าจะในย่านนี้ด้วยซ้ำไปนะ ถ้าไม่นับรวมพระวัดบวรนะ
เข้ามาชิด ห้องน้ำเงินเลยครับอ่านั่นแหละ
ทุกปีเวลาอาตมาพาเณรไป 18 รูป 20 รูปไปเดินบิณฑบาตที่ตลาดบางลำพู คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดกับพระวัดบวร เพราะว่าออกมาที 20 รูป 25 รูป แต่ปีนี้นะ วัดสังเวชกินขาดนะครับ
อยู่แอฟริกา
มีเจมส์ด้วยนะครับ 193 นี่ครับ โอ้โห 94 ครับ นะ ปีนี้นะยืนหนึ่งเลยวัดสังเวชนะสามเณรนะ พระอาจารย์เวลาท่านใส่ท่านรับบาตรนะโยมนะเวลาท่านเจอสามเณรท่านก็ใจอ่อนต้องเอามาใส่บาตรให้สามเณรนะโยมนะเวลาอาตมาพาบินนี่นะ ความน่ารักของสามเณรนั่นแหละนะ พรุ่งนี้ก็เชิญชวนญาติโยมพร้อมใจกันนะ ชุมชนบางลำพูกันทุกครัวเรือนเลยละออกกันมานะพรุ่งนี้ <coughs> 9 วันนะ9 วันโยมบอกว่าขอวันเดียวได้ไหม <laughs> ใส่เท่าไหร่ก็ได้โยม เณรมี40 กว่ารูปใส่ชุดเดียวก็ไม่ใช่ปัญหาโยมนะเพราะว่าเณรมาฉันรวมกัน โอ้เดินดีๆนะครับเจมส์หนูอย่าพลาดล้มไปนะอันตรายนะครับคนรอบ